ทราบไหมคะว่าความสามารถในการแข่งขันดิจิทัลของไทยอยู่ที่อันดับ 38 จาก 64 ประเทศทั่วโลก สาเหตุเป็นเพราะอะไร ติดตามได้ใน Biz Eye View ค่ะ จากสถานการณ์ COVID-19 ได้ผลักดันให้อุตสาหกรรมไทยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการดำเนินธุรกิจ แรงงานทักษะด้านดิจิทัลกำลังเป็นที่ต้องการโดยเฉพาะทักษะด้าน Data Science ที่เกี่ยวข้องกับ AI รวมถึงการวิเคราะห์และการจัดการ Big Data โดยแรงงานด้านดิจิทัลในกลุ่ม STEM เติบโตเฉลี่ยราว 3% ต่อปี ซึ่งถือว่าค่อนข้างช้าเมื่อเทียบกับความต้องการที่เร่งตัวสูงขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับการรายงานของ IMD หรือ World Digital Competitiveness Ranking 2021 ที่กล่าวว่าความสามารถในการแข่งขันทางดิจิทัลของไทยอยู่อันดับที่ 38 จาก 64 ประเทศทั่วโลก ทางออกในการแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานทักษะสูงด้านดิจิทัลในระยะสั้นนะคะ คือการดึงดูดคนไทยที่มีทักษะอยู่ในต่างประเทศให้กลับมาทำงานในประเทศมากขึ้นค่ะ เช่นเดียวกับประเทศมาเลเซีย ที่ดึงชาวมาเลเซียที่ทำงานด้านเทคโนโลยีในต่างประเทศให้กลับมาทำงานในประเทศด้วยการให้สิทธิประโยชน์ด้านภาษีค่ะ ในระยะยาวนะคะ คือการเร่งสร้างแรงงานใหม่ที่มีทักษะดิจิทัลมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มแรงงานใหม่ที่อยู่ในระบบการศึกษา พร้อมกับต้องพัฒนาทักษะแรงงานกลุ่มเดิม ทั้งการ Reskill และ Upskill ค่ะ ยิ่งไปกว่านั้น เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จะทำให้เกิดความต้องการแรงงานที่มีทักษะหลายด้านมากขึ้นค่ะ ดังนั้นแรงงานยุคใหม่ต้องมีความรู้ที่หลากหลาย และสามารถปรับตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างทันท่วงทีนะคะ